โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีมีสุขยุค 4.0 โรงเรียนกอบวิทยา มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ สร้างเสริมสุขภาพด้วยอาหารและการออกกำลังกาย สื่อสารการรับรู้ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และสร้างการมีส่วนร่วมของครูนักเรียนผู้ปกครอง เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ผลการดำเนินกิจกรรมที่เป็นแบบอย่าง สรุปได้ 4 หลักการได้แก่ โรงเรียนเชื่อมชุมชน ฝึกเยาวชนให้รู้จักคิด สุขภาพกายและจิตดี มีจิตอาสาแก้ปัญหาให้ชุมชน
โรงเรียนเชื่อมชุมชน กิจกรรมลานกีฬาแอโรบิกเพื่อชุมชน การดำเนินงาน โรงเรียนกอบวิทยาตั้งอยู่ในชุมชนสวัสดี จึงได้มีการประสานความร่วมมือกับประธานชุมชน ในการใช้สถานที่บริเวณสนามโรงเรียน เป็นลานกีฬาแอโรบิกให้กับนักเรียน ผู้ปกครองและคนในชุมชน ได้ใช้เวลาว่างตอนเย็นมาออกกำลังกายเต้นแอโรบิก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ในส่วนของชุมชน เป็นผู้ดำเนินการของงบประมาณจากสำนักงานเขตดินแดง เพื่อใช้ในการจัดหาครูนำเต้นแอโรบิก ผลลัพธ์ที่เกิด โรงเรียนกับชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูและบุคลากรของโรงเรียนรู้จักกันดีกับคนในชุมชน เมื่อมีงานหรือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์และแจ้งให้คนในชุมชนทราบได้โดยง่าย ฝึกเยาวชนให้รู้จักคิด จัดกิจกรรมค่ายการเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา การดำเนินงาน จัดกิจกรรมค่ายการเรียนรู้บนพื้นฐานการทำงานตามศาสตร์พระราชา เน้นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้อาหารเป็นสื่อในการเรียนรู้ แบบกระบวนการกลุ่ม ฝึกการคิดการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์และสามัคคี พึ่งพาตนเองได้ และชอบรับประทานผักกันมากขึ้น กิจกรรมเกษตรในซอย การดำเนินงาน บูรณาการกับวิชาการงานอาชีพ โดยฝึกให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.6 ได้ปลูกผักที่ปลูกง่าย โตไว ใช้พื้นที่น้อย สามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เนื่องจากในที่อาศัยส่วนใหญ่มีพื้นที่จำกัด การปลูกพืชในกระถางจึงมีความเหมาะสมมากกว่าการปลูกลงดิน นักเรียนนำผักที่ปลูกได้มาประกอบอาหารรับประทานร่วมกัน เช่น ต้นอ่อนผักบุ้ง ต้นอ่อนทานตะวัน และถ้าเหลือก็สามารถนำไปขายเป็นรายได้ได้อีกด้วย นักเรียนต้องบันทึกการเจริญเติบโตของพืชที่ปลูกในใบงานเพื่อการเรียนรู้ และศึกษาข้อมูลสรรพคุณของพืชที่ปลูก วิธีการปลูกให้ได้ผลผลิตที่ดี สุขภาพกายและจิตดี จัดกิจกรรมการออกกำลังกาย การดำเนินงาน จัดกิจกรรมการออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3 วัน วันละ 30 นาทีหลังการเข้าแถวหน้าเสาธง จัดกิจกรรมกีฬาพาสนุก ให้นักเรียนได้เล่นกีฬาในช่วงพักกลางวัน คัดเลือกนักเรียนที่มีน้ำหนักเกิน ให้ทำกิจกรรมหุ่นสวยแก้มใส ด้วยการแนะนำหลักการรับประทานอาหาร การใช้เวลาว่างในการเล่นกีฬา หรือทำกิจกรรมที่สนใจ เช่นการสมัครเป็นสมาชิกวงดุริยางค์ของโรงเรียนเป็นต้น
เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงอยากที่สวนเจ้าไปลงทงลงทาคือละไปลันนาคำแพง
กิจกรรมทำสมาธิ 32 จังหวะ การดำเนินงาน นักเรียนชั้นอนุบาลถึงป.6 ทำกิจกรรมสมาธิด้วยท่าทาง 32 จังหวะ และต่อด้วยการทำสมาธิด้วยบทเพลงแห่งความกตัญญู ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีหลังการเข้าแถว อีกทั้งยังใช้เป็นท่าเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนในบางวิชาที่นักเรียนเริ่มไม่มีสมาธิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32
มีจิตอาสาแก้ปัญหาให้ชุมชน จัดกิจกรรมโครงงานเพื่อชีวิตดีมีสุขยุค 4.0 การดำเนินงาน นักเรียนชั้นอนุบาลถึงป.6 บูรณาการสาระการเรียนรู้ต่างๆ ด้วยวิธีการทำโครงงานเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตที่ดี และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขในยุค 4.0 จัดแสดงผลงานโครงการของนักเรียนเผยแพร่ความรู้ในวันวิชาการของโรงเรียน ตัวอย่างโครงงานเพื่อชีวิตดีมีสุขยุค 4.0 โครงงานนาฏศิลป์ไทยประยุกต์เพื่อสุขภาพ ประเด็นปัญหามาจากการปวดเมื่อยของผู้สูงอายุในครอบครัว การออกกำลังกายหนักๆก็ทำไม่ได้ จึงคิดประยุกต์ท่ารำอย่างง่าย 7 ท่ารำ มาเป็นท่าทางการบริหารร่างกาย ที่ช่วยให้หายปวดเมื่อย และยังเป็นการออกกำลังกายได้อีกด้วย โครงงานถุงหอมสมุนไพรไล่ยุง ประเด็นปัญหามาจากในชุมชนดินแดง เป็นแหล่งที่มียุงเยอะ อีกทั้งในห้องเรียนและที่บ้านของนักเรียนก็มียุงเยอะ นักเรียนจึงช่วยกันระดมความคิดว่าจะหาวิธีกำจัดยุงโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และสามารถนำไว้ใช้เองได้ อาจจะนำไปเป็นของฝากให้กับเพื่อนบ้านได้อีกด้วย โครงงานสเปรย์ใบเตยช่วยดับกลิ่น ประเด็นปัญหามาจากเวลาที่นักเรียนไปเล่นออกกำลังกายตอนพักกลางวัน ขึ้นมาที่ห้องเรียนแล้วมักจะได้กลิ่นอับจากถุงเท้าและจากเหงื่อของเพื่อนๆในห้องเรียน จึงช่วยกันระดมความคิดว่าจะทำอย่างไร ให้กลิ่นอับนี้หายไป เปลี่ยนเป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่น หลังจากที่เล่นกันมาเหนื่อยๆ จึงได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะทำสเปรย์ดับกลิ่น ซึ่งนักเรียนเคยนั่งรถแท็กซี่ แล้วเห็นว่าในรถแท็กซี่บางคันใช้ใบเตยมาวางในรถ เพื่อช่วยลดกลิ่นอับได้ จึงตกลงกันว่าจะใช้ใบเตยที่หาได้ง่ายในโรงเรียน มาทำสเปรย์ดับกลิ่น นอกจากนี้ยังมีโครงงานลูกประคบไทยในวรรณคดี โครงงานเจ้าหมูน้อยนักออม โครงงานถุงเสื้อลดโลกร้อน โครงงานน้ำยาล้างจาน โครงงานสบู่เหลวล้างมือ และโครงงานสเปรย์มะกรูดไล่ยุง โครงงานเพื่อชีวิตดีมีสุขยุค 4.0 ระดับปฐมวัย เช่นโครงงานสลัดโลจากต้นอ่อนผักบุ้งที่ช่วยกันเพาะเอง โครงการส่งเสริมสุขภาพดีมีสุขยุค 4.0 โรงเรียนกอบวิทยา ได้จัดทำข้อมูลความรู้ต่างๆ และเผยแพร่ผ่านในเพจโรงเรียน และเพจผู้นำสุขภาพ 4.0 โรงเรียนกอบวิทยา ในการนำเสนอข้อมูลความรู้ด้านสุขภาพ และกิจกรรมโครงการของโรงเรียน เพื่อให้เผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชน ให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องของอาหารและการออกกำลังกาย